ตอนที่ 21 ยิ้มสักหน่อยเถิด หลินเว่ยเว่ยหาได้สนใจไม่นางแบกเขาไว้บนหลังแล้วเข้าไปส่งเขาในห้องนอนจากนั้นก็วางเขาไว้บนเตียงยิ่งไปกว่านั้นยังประคองศีรษะของเขาอย่างระมัดระวังเพื่อให้นอนบนหมอนอย่าขยับศีรษะของเจ้าน่าจะได้รับความกระทบกระเทือนหากเจ้ายังไม่ยอมทำตามที่ข้าบอกก็อาจอาเจียนออกมาอีก เอาล่ะเจ้าไม่ต้องอายหรอกบ้านของพวกเราอยู่ตรงทางเข้าหมู่บ้านระหว่างทางจึงไม่มีผู้ใดเห็นข้าแบกเจ้าหรอก แบกหรือที่จริงมีเกวียนไม่ใช่หรือเหตุใดเขาต้องมาถูกนางแบกไปตลอดทาง นางจงใจให้เป็นเช่นนี้ใช่หรือไม่ หลินเว่ยเว่ยเข้าใจสายตาของอีกฝ่ายเป็นอย่างดีเจ้าอย่าเพิ่งเข้าใจผิดจงคิดตามข้าตอนนั้นเจ้าหมดสติไปท่านลุงผู้บังคับเกวียนกลัวว่าเจ้าจะตายบนเกวียนของเขา ดังนั้นเขาจึงไม่ยอมให้เจ้าขึ้นเกวียนกลับมาข้าจึงต้อง เช่นนั้นก็ขอบใจเจ้ามากเจียงโม่หานคิดได้ว่าการที่สตรีนางหนึ่งต้องแบกเขาเดินมาไกลหลายสิบลี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยไม่ว่าอย่างไรเขาต้องขอบคุณนางสำหรับน้ำใจนี้ ไม่ต้องขอบคุณหรอกขอแค่เจ้าไม่โมโหไม่ทำท่าทีหงุดหงิดเช่นเด็กน้อยแค่นี้เจ้าก็น่ารักมากแล้วหลินเว่ยเว่ยเทน้ำให้และรอจนเขาดื่มหมดถ้วยน้ำที่บ้านของเขาก็คือน้ำที่นางเอาออกมาจากมิติน้ำผู้วิญญาณตั้งแต่เมื่อวานนี้หากดื่มมากก็จะมีประโยชน์ยิ่งขึ้น หากเป็นเจียงโม่หานคนเมื่อพานได้ยินนางกล่าวเช่นนี้ก็คงโกรธเป็นฟืนเป็นไฟแล้วรีบขับไล่นางออกไปจากห้องแต่นี่ไม่ใช่เขาเป็นผู้มีชีวิตมานานถึงสองภพสองชาติแล้วเขาเรียนรู้ที่จะปรับสีหน้าโดยไม่แสดงความปิติยินดีและความโกรธออกมา เขาในตอนนี้เปรียบได้กับภูเขาไทซานที่ตั้งตระหง่านอย่างมั่นคงเจียงโม่หานเพียงกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยน่ารักเช่นนั้นหรือคำชมนี้ไม่สมควรใช้กับบุรุษ หลินเว่ยเว่ยพูดพร้อมรอยยิ้มเจ้ายังเป็นเด็กหนุ่มอยู่เลยเลิกทำตัวเป็นคนแก่แล้วเลิกปั้นสีหน้าจริงจังเช่นนี้ได้แล้วเจ้าควรมีความเป็นเด็กหนุ่มสักหน่อยสิหากเป็นทุกข์ก็แสดงออกมาหรือหากเป็นสุขก็แสดงออกมาได้เช่นกันเหตุใดต้องฝืนธรรมชาติด้วย ภายในใจของเจียงโม่หานเกิดความสั่นไหวเล็กน้อยเขาเงียบพลางพิจารณาอยู่นานจากนั้นก็ค่อยๆกล่าวว่าที่เจ้าเอ่ยมาก็มีเหตุผล เจ้าก็เห็นด้วยใช่หรือไม่ในเมื่อเจ้าเองก็ยอมรับเช่นนั้นก็ยิ้มสักหน่อยดีหรือไม่มายิ้มเหมือนข้านี่หลินเว่ยเว่ยฉีกยิ้มหวานแสดงให้เห็นฟันสวยที่เรียงตัวกันเป็นซี่ เจียงโม่หานสะทบออกมาโง่เสียจริง เฮ้อก็แค่ยิ้มมิใช่หรือยิ้มสักหน่อยเถิดแล้วเจ้าจะรู้สึกได้ว่าชีวิตสวยงามเพียงใดเจ้าจะรู้ว่าพายุฝนและความทุกข์ทั้งหมดต้องพ่ายแพ้ให้แก่เราหลินเว่ยเว่ยยื่นมือออกไปเพราะอยากดึงหน้าให้เขายิ้มแต่เจียงโม่หานหลบได้เสียก่อน ระวังอย่าขยับสุ่มสี่สุ่มห้าสี่ศีรษะของเจ้ายังมีบาดแผลฉกรรจ์อยู่หลินเว่ยเว่ยประคองศีรษะของเขาเพราะไม่อยากให้แผลได้รับการกระทบกระเทือน เจียงโม่หานเอ่ยหากเจ้าไม่ทำตัววุ่นวายเช่นนี้มีหรือที่ข้าจะขยับตัวหลบ เอาละข้าไม่กวนเจ้าแล้วเจ้าพักผ่อนเถิดอีกไม่นานท่านหมอก็คงมาถึงหลินเว่ยเว่ยทำราวกับสามารถอ่านใจคนได้นางรับรู้ได้ถึงอารมณ์ของเขาเป็นอย่างดี นางเป็นสตรีเช่นไรกันไม่รู้จักศีลธรรมจรรยาไม่มีการแบ่งแยกความแตกต่างระหว่างชายหญิงทั้งยังใช้ชีวิตป่าเถื่อนและเอาแต่ใจอีกด้วย จะว่าไปแล้วก็เข้าใจได้อยู่เพราะนางเคยโง่งมมาก่อน นางเพิ่งกลับมาเป็นปกติได้มินานก็เปรียบเสมือนผ้าขาวที่ยังไร้มลทินแต่ท่าทีมีความสุขอย่างไร้เดียงสาเช่นนี้ไม่รู้จะคงอยู่ได้ถึงเมื่อใด จู่ๆเจียงโม่หานก็เกิดความคิดที่อยากปกป้องความบริสุทธิ์ไร้เดียงสาที่น่าขันนี้ไว้ก็มันน่าขันจริงมิใช่หรือเขาเป็นถึงโฉฝูผู้เลือดเย็นเหตุใดจึงมีช่วงเวลาใจอ่อนเช่นนี้ นางเฟิงพาหมอเหลียงเข้ามาหลินเว่ยเว่ยจึงลุกขึ้นแล้วขอตัวกลับเอ๋ท่านลุงเหตุใดท่านยังไม่กลับไปเล่าหลินเว่ยเว่ยเดินออกมาจากบ้านของนางเฟิงก็พบว่าเกวียนยังไม่ไปไหน ส่วนน้องสี่ก็นั่งตาใสแป๋วจ้องเกวียนอยู่ตรงประตู ผู้บังคับเกวียนกล่าวด้วยเสียงฮึดฮัดรีบย้ายตะกร้าของเจ้าลงเถิดหากยังไม่รีบย้ายลงไปอีก มีหวังว่าข้าคงกลับไม่ถึงบ้านในคืนนี้แน่ หลินเว่ยเว่ยรีบยกตะกร้าลงแล้วยื่นหมั่นโถที่ซื้อมาจากในเมืองให้เขาสองลูกจากนั้นก็เอ่ยขอโทษท่านลุงต้องขออภัยด้วยค่ายกอหมั่นโถสองลูกนี้ให้ท่านไว้ทานระหว่างทาง คนบังคับเกวียนรับหมั่นโถมาโดยมิได้กล่าวอันใด จากนั้นก็รีบบังคับวัวให้ลากเกวียนออกไป หลินเว่ยเว่ยเดินเข้าประตูบ้านมาแล้ว ส่วนเจ้าหนูน้อยก็รีบวิ่งเข้าไปในห้องของนางหวงแล้วหยิบขนมก้อนน้ำตาลออกมาอย่างเบามือราวกับมันคือสมบัติล้ำค่าท่านแม่พี่รองซื้อขนมก้อนน้ำตาลให้ข้าหากท่านดื่มยาเสร็จแล้วกินมันต่อท่านก็จะไม่รู้สึกขมขอรับ นางหวงลุกขึ้นนั่งแล้วหยิบขนมก้อนน้ำตาลในมือของเด็กน้อยมาเพื่อป้อนใส่ปากของเด็กน้อยเสียเอง นางกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าแม่ไม่กลัวความขม ดังนั้นขนมก้อนนี้แม่ยกให้เจ้า เด็กน้อยยิ้มร่าแล้วกล่าวว่าเช่นนั้นข้าฝากไว้ที่ท่านแม่ก่อนแล้วพวกเราค่อยมากินด้วยกันท่านแม่พี่รองยังซื้อแม่ไก่แก่ๆมาด้วย นางบอกว่าจะทำน้ำแกงให้ท่านดื่มขอรับ เมื่อนางหวงเห็นว่าหลินเว่ยเว่ยเดินเข้ามาจึงกล่าวคล้ายตำหนิบุตรสาวน้ำแกงกระดูกหมูเมื่อวานก็ยังดีอยู่มิใช่หรือเหตุใดต้องซื้อแม่ไก่มาเพิ่มแม่ไก่ตัวหนึ่งมีราคาสูงมิใช่หรือ ท่านแม่แม้เราใช้เงินไปแต่ก็สามารถหาได้อีกมิใช่หรือตอนนี้งานของท่านคือการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงท่านอย่าคิดมากเลยเจ้ากะหลินเว่ยเว่ยเห็นว่านางหวงยอมฟังคำแนะนำของตน อีกทั้งยังไม่มีท่าทีดึงดันว่าจะขอทำงานบ้านด้วยความดีใจนางจึงยิ้มกว้างให้มารดา จากนั้นนางก็ยื่นซาลาเปาไส้เนื้อให้นางหวงท่านทานซาลาเปาก่อนเถิดเจ้ากะข้าจะต้มน้ำแกงไก่ให้ท่านดื่มในตอนเย็น ลูกแม่คนนี้เจ้าซื้อซาลาเปามาอีกแล้วซาลาเปาเนื้อลูกหนึ่งก็ตั้ง3 อี8เหตุใดเจ้าจึงซื้อมันมานางหวงกังวลว่าบุตรสาวจะใช้เงินโดยไม่ยั้งคิดจนเงินที่หามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงหมดภายในเวลาไม่กี่วัน เจ้าหนูน้อยที่อยู่ด้านข้างได้เอ่ยอย่างซื่อตรงท่านแม่ตอนนี้ซาลาเปาราคาขึ้นเป็น5 อี8แล้วขอรับ ว่าอย่างไรนะผ่านไปเพียงไม่กี่วันราคาขึ้นมาตั้ง2 อี8เชียวหรือซาลาเปาในมือของนางหวงเกือบร่วงลงพื้น หลินเว่ยเว่ยพยักหน้ารับวันนี้ราคาเส้นหมี่แป้งและพวกเมล็ดพันธุ์ล้วนขึ้นราคาหมด ข้านำเงินที่ขายเนื้อกวางมาแบ่งให้ต้าหวา ส่วนที่เหลือก็นำไปซื้อวัตถุดิบสำหรับทำอาหารเจ้ากะ นางหวงเริ่มรู้สึกว่าซาลาเปาในมือไม่หอมเสียแล้ว นางถอนหายใจพร้อมกล่าวว่าสวรรค์เอ๋ยหลังจากที่เริ่มฤดูใบไม้ผลิมาก็ยังไม่เคยมีฝนตกมาก่อน ตอนนี้ไรนาก็แห้งผากไม่อาจปลูกสิ่งใดได้เมื่อเกิดภัยแล้งก็ต้องกักตุนอาหารให้มาก วันนี้แดดข้างนอกค่อนข้างดีหลินเว่ยเว่ยจึงช่วยพยุงนางหวงให้ออกมาสูดอากาศข้างนอกบ้างพวกนางมองแม่ไก่ตัวน้อยที่โดนผูกขาและกำลังกระพือปีกในลานบ้านนางจึงอดถามมิได้ท่านแม่ลานหลังบ้านของเรากว้างเช่นนี้เหตุใดไม่เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เจ้าคะ เมื่อก่อนเราเคยเลี้ยงหมูหนึ่งตัวแต่เพราะเรายุ่งเกินไปจึงไม่มีเวลาเลี้ยงสุดท้ายก็ต้องขายมันทิ้งส่วนไก่นั้นในหมู่บ้านของเราไม่ได้เลี้ยงไก่มานานแล้วนางหวงส่ายหน้าขณะกล่าว หลินเว่ยเว่ยดื่มน้ำหนึ่งถ้วยแล้วหยิบถุงที่มีเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดขึ้นมาก่อนจะหันไปบอกเด็กน้อยว่าเจ้าอยู่บ้านคอยดูแลท่านแม่ข้าจะไปปลูกเมล็ดพันธุ์เอง นางหวงได้ยินเช่นนั้นจึงกล่าวเตือนปลูกเมล็ดพันธุ์ตอนนี้ไม่ช้าไปหรือ ข้าถามคนขายเมล็ดพันธุ์แล้วว่าอายุการเก็บเกี่ยวข้าวโพดอยู่ที่4 เดือนตอนนี้เพิ่งปลายเดือน4และเท่าที่ข้าคำนวณไว้น่าจะได้เก็บเกี่ยวในเดือน9เจ้ากะหลินเว่ยเว่ยตอบอย่างมั่นใจ นางหวงไม่อยากขัดความคิดของบุตรสาวจึงมิได้ห้ามเพราะหากปลูกไม่ขึ้นอย่างมากก็แค่เสียเมล็ดพันธุ์ไป แต่หากปลูกขึ้นก็ไม่ต้องกังวลว่าจะขาดแคลนอาหารแล้ว พี่รองข้าจะไปช่วยท่านกลบดินเมื่อก่อนตอนที่ท่านแม่จะหยอดเมล็ดพันธุ์ข้าก็มักไปช่วยเสมอพี่รองพาข้าไปด้วยได้หรือไม่ข้าเก่งมากนะเจ้าหนูน้อยไม่อยากอยู่บ้านเขาเป็นผู้ชายและอยากช่วยงานบ้าง ได้คาดมิถึงเลยว่าน้องสี่จะเป็นนักกลบเมล็ดพันธุ์ที่เก่งกาจหลินเว่ยเว่ยให้เด็กน้อยแบกเสียมไปด้วย จากนั้นนางก็หิ้วถังน้ำ2 ใบและสองพี่น้องก็เดินออกจากบ้านไปอย่างอารมณ์ดี